สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ tarot หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ประจำพลังงานชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ดาวศุกร์ดาวจันทร์มิถุนหรือผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายน ถ้าคุณไม่ทราบวันที่คุณเกิด พลังงานแรกจะเป็นพลังงานของคุณ แล้วก็พลังงานที่2จะเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ มิถุนพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ Ten of Pentacles เขามองคุณอย่างไร Two of Swords Five of Cups Three of Swords ความรู้สึกตอนนี้ของคุณ Knight of Pentacles The Hermit และพลังงานของ The Star Energy พลังงานของคุณนะคะ มิถุนตอนนี้นะ ไพ่10เหรียญบ่งบอกถึงความมั่นคงนะทางอารมณ์ทางสถานะการงานการเงิน ถ้าตัวของคุณนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณถอยออกจากใครบางคนมา คุณก็กลับมาอยู่ในความมั่นคงทางอารมณ์ของตัวของคุณเอง และก็รู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่จะได้รับการเติมเต็มสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณนะคะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือใครบางคนที่เราไปรู้สึกดีแต่เรามีคนของเราอยู่แล้วนะคะ พลังงานของคุณก็คือกลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมารักครอบครัว กลับมามีความมั่นคงกับครอบครัวเราไม่ไปสนใจนะคะ คนที่ไม่ใช่ครอบครัวเรา ถ้าเราเป็นโสดนะคะ คุณจะกลับมามีความมั่นคงมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำงานหาเงินสร้างความมั่งคั่งให้คุณมากกว่านะคะ ที่จะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความรู้สึกนะคะ กลับมาอยู่กับครอบครัวเดิมของคุณเอง กลับมาอยู่กับตัวตนของคุณเองเป็นสิ่งนั้นนะคะ ถ้าตรงช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะว่า ตอนนี้เขาอะนะคะ รู้สึกสับสนในสิ่งที่เขามองคุณ เขาคิดว่าตัวคุณนะคะ จะสนใจหรืออยากจะโทรหานะโทรหาเขาอะไรสิ่งนี้นะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะนะคะ คุณไม่ได้ทำสิ่งนั้น ไม่เป็นสิ่งนั้นเลยนะคะ เขามองว่าจริงๆ ความจริงคุณน่าจะเสียใจนะคะ ที่เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยังใจ ความสัมพันธ์ที่รักสามเศร้าเราสองสามคน คุณน่าจะเสียใจ และก็อาจจะไม่เปิดโอกาสพูดคุยกับเขา หมอมองเห็นถึงนะพลังงานของการไม่ติดต่อสื่อสาร การไม่พูดคุย และก็การกลับไปอยู่กับพลังงานของตัวเองอยู่ในความเงียบ เอาง่ายๆแหละนะคะเขาอะกำลังมองคุณว่าคุณมีความสุขสบายดีไม่ได้สนใจกับพลังงานที่ทำให้ตัวคุณเสียใจถ้าคุณเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะก็คือคุณไม่อยากทำให้คนของคุณเสียใจนะคะยังประคับประคองความสัมพันธ์การเป็นครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของคุณไว้ได้นะคะไม่อยากได้ความรักมือที่3ที่จะต้องแย่งชิงหรือทำให้คนรักของคุณเจ็บปวดเสียใจหมอมองเห็นเช่นนั้นนะคะทีนี้เรามาดูในพลังงานคนโสดหรือที่กลับมาโสดนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงที่คุณถอยออกจากคนคนนั้นถ้าคนคนนั้นนะคะมีคนอื่นที่คุยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกและก็มีความรู้สึกที่คุณกำลังไม่สบายใจคุณยินดีที่จะอยู่กับความโสดความเศร้าความเหงาและก็นะคะไม่อยากจะเสียใจกับใครบางคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณถ้าตรงพลังงานตรงคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะ มิถุนพลังงานของคุณตอนนี้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือราศีกันราศี กุมนะคะก็คืออยู่ในความเงียบนะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่พูดคุยแล้วก็อยู่ในความโสดของความสบายใจอะไรสิ่งนั้นมากกว่าเป็นการฮีลใจเยียวยาใจนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของเขาบ้างคนของคุณนะคะ พลังงานสลับฝั่งได้นะคะไปสลับฝั่งเอาเองนะคะพลังงานคนของคุณอยู่ ในระดับ The High Priestess นะคะ คุณมองเขาอย่างไร Four of Swords นะคะ King of Wands The Justice มองเห็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ เหมือนตัวคุณอะนะไปเจอใครบางคนนะคะหมอไม่รู้หรอกนะในเรื่องราวของคุณว่าตัวคุณมีคนของตัวเองไหมหรือว่าคุณไปเจอของคนของคนอื่นนะคุณต้องดูพลังงานของคุณถ้าคุณโสดหรือคุณไม่แปลว่าคุณไปเจอพลังงานคนของคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ แต่ถ้าคุณมีคนของตัวเองอยู่แล้วคุณก็นะรู้สึกสนใจหรือชอบหรือนะคะต้องปิดบังความสัมพันธ์นี้แอบซ่อนใครบางคนเช่นเราไปรู้สึกมีใจกับคนคนนี้นะเราก็ไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้นะมันจบ ความสัมพันธ์กับคนเก่าหรือสามีหรือภรรยาของเราเราอยากจะเลือกคนที่เป็นสามีภรรยาเราเราไม่อยากเลือกมือที่สามให้มาวุ่นวายใจเหมือนเรารู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดอะไรสิ่งนั้นมองเห็นถึงสถานการณ์นั้นนะคะ ทีนี้เขารู้สึกอย่างไร The Chariot นะ Ten of Swords นะ ไพ่ Strength นะคะ Energy เนี่ยคนของคุณนะคะพลังงานนี้นะคะก็คือ การปิดบังซ่อนเร้นนะการปกปิดอำพรางมือที่สองนะมือที่สองมือที่สามอะไรสิ่งเนี้ยนะคะแล้วก็ซ่อนเร้นปิดบังอำพรางตอนนี้คนคนนี้ก็คือไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารคุณแล้วเขาไปอยู่ในที่ของเขาเองนะคะเช่นถ้าคนนี้เป็นคนในความสัมพันธ์ที่ ถ้าคุณมีคนของเขาถ้ามีตัวคุณมีคนของคุณอยู่แล้วเขาอยู่ในตำแหน่ง2เห็นไหมคะ The High Priestess เป็นตำแหน่ง2ในสถานะของความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ยังไม่มีใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะ The High Priestess นี่ก็คือความรักความรู้สึกหรือการแสดงออกหรือการต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังไม่ได้มีอยู่ในความคิดของเขานะคะตอนนี้เขาปิดบังความรู้สึกหรือไม่ติดต่อสื่อสารกับคุณหรืออยู่ใน energy ของเขาเองไม่ได้สนใจที่จะเปิดเผยหรือแสดงออกความรู้สึกกับคุณก็เก็บความรู้สึกของเขาไว้อะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าตัวคุณมองเขาอย่างไรตอนนี้คนนี้นิ่งเงียบนะแต่คนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ นะและเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้อง แสดงว่านะ รับรู้พลังงานได้เลยว่าตอนนี้มันมีความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสองสามคนคนใดคนหนึ่งต้องมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะคุณต้องไปดูพลังงานจริงของคุณถ้าบุคคลคนนี้เป็นคนที่ ตัวคุณเป็นโสดเป็นม่ายตัวคุณไม่มีเจ้าของแปลว่าคนนี้มีเจ้าของและเขาจะทำสิ่งที่ถูกต้อง นะคะว่าแสดงว่าคนคนนี้เกี่ยวพันเชื่อมโยงที่คุณต้องถอยออกมาหรือเขาไม่ขยับความสัมพันธ์เขาทำสิ่งที่ถูกต้องคือเขาเลือกทะเบียนสมรสของเขาเขาเลือกความถูกต้องนะเขานะคะก็คือไม่สามารถที่จะให้ความสัมพันธ์แบบเปิดเผยแบบชัดเจนกับคุณได้นะคะคนคนนี้ก็น่าจะไม่ได้อยากเอาเปรียบแหละไม่ได้อยากให้คุณอยู่ในตำแหน่งเมียสองหรือเมียรอง นะคะ energy เป็นสิ่งนี้ผู้ชายของคุณนะคะทีนี้ในความรู้สึกเนี่ย The Chariot นะคะ คือ ถ้าคุณและเขานะนัดที่จะมาเจอหน้ากันถ้าเขามีคนของเขาแล้วเขาไม่มาหาคุณเพราะเขามีคนที่คุมนะมีคนที่คุมเขาอยู่แปลว่าเขามีคนของเขาแล้วนะคะติดปัญหาทะเบียนสมรสเห็นไหมคะเนี่ยนะติดปัญหาความถูกต้องทางกฎหมายทางศีลธรรมและมีคนที่คุมเขาอยู่เขาก็ไม่ได้อยากจะทำตรงนั้นที่ทำให้คุณต้องเสียใจถูกไหมคะผู้หญิงสองคนจะเสียใจโดยการกระทำของเขาเขาก็เลยเลือกนิ่งแล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้อง นะคุณต้องดูนะว่าพลังงานคุณเป็นสิ่งไหนอย่างเช่นถ้าเป็นมิถุนถ้าตัวคุณมีคนของคุณแล้ว นะสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็จะเลือกอยู่กับครอบครัวของคุณสามีภรรยาปกติของคุณโดยที่คนนี้เป็นคนที่สองหรือความสัมพันธ์ต้องห้ามคุณก็จะไม่เลือกคนคนนี้คุณก็จะห่างหรือหายออกไปนะคะเพราะว่ามันจะเป็นความเจ็บปวด นะความอดทนที่ต้องเจ็บปวดนะเช่นถ้าตัวคุณมีคนของตัวเองอยู่แล้วคนคนนี้ในความเจ็บปวดเธอจะพยายาม move on ออกจากคุณไปถ้าคุณเป็นผู้ชายมิถุนที่มีคนของตัวเองแล้วหรือเป็นผู้หญิงก็ตามแต่นะคะหรือถ้าต่างคนต่างมีคนของตัวเองแล้ววันนี้พลังงานมิถุนแน่นอนเลยมันต้องเป็นความรักที่นะคะบางทีอาจจะเป็นคุณมีคนของตัวเองแล้วเขามีคนของตัวเองแล้วแต่ความสัมพันธ์นี้จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องและก็อดทนไม่ยอมทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องที่ดีงามนะคะทางสังคมทางศาสนาประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยนะคะก็คือเราจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องคุณก็ต้องเลือกสิ่งนั้นถึงแม้ใจหรืออารมณ์ความรู้สึกไม่อยากเลือกแต่การกระทำต้องเลือกคนของตัวเองนะคะไม่สามารถที่จะเลิกกับคนของตัวเองแล้วเพื่อไปเอาอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่เป็นสิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะราศีมิถุนลัคนามิถุนความสัมพันธ์คุณกำลังซับซ้อนยุ่งเหยิงนะคะต้องไปดูพิจารณานะอันนี้หมอไม่ได้ว่าใครนะคะคุณต้องดูในความเป็นจริงว่า ถ้าเราโสดหรือเราไม่เราเป็นผู้หญิงเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนั้นถึงไม่ให้ความชัดเจนจริงจังสักทีไหนบอกว่า จะเดินทางมาหาฉันไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศหรือเป็นคนต่างชาตินัดทีไรก็ไม่มาสักทีให้ฉันเสียใจให้ฉันเฝ้ารออยู่นานเขาไม่ให้ความชัดเจนสักทีเดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็อยากคุยเดี๋ยวก็ไม่อยากคุยเนี่ยให้เราสงสัยไว้เลยว่าเขาอยากแค่คุยแก้เหงาหรือทำให้เขารู้สึกเหมือนว่ามีเสน่ห์ภาคภูมิใจยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่รอเขาอยู่แต่เขาอาจจะแต่งงานกับภรรยามานานแล้วแล้วก็ไม่มีความโรแมนติกอะไรสิ่งนี้แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จริงจังกับเราเห็นไหมคะ ไพ่ Strength กับไพ่ Justice เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่ผู้ชายคนนั้นมีคนของตัวเองอยู่แล้วโดยที่มีคนควบคุมไว้ด้วยนะทะเบียนสมรสหรือเห็นไหมคะเขาไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้เช่นจะเดินทางมาหาเราก็มาไม่ได้ในสถานะการเงินของเขาเขาก็จะโดนคุมไว้อะไรสิ่งนี้นะคะยกตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ พลังงานคนของคุณที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจวิศวกรนะคะแล้วก็คนที่มีอำนาจ บางคนรับราชการนะคะคุณต้องไปดูว่าคุณ คุยกับใครหรืออะไรแบบไหนนะบางทีตัวคุณเองอ่ะไม่ได้ทราบ background เบื้องหลังเขาหรือคุณอาจจะเห็นหรือคิดเอาเองว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคนของเขาแต่ในความเป็นจริงไพ่พลังงานเนี้ยถ้าเป็นของเขาเขามีคนของเขาจริงๆไพ่มันขึ้นชัดเจนวันนี้นะคะว่าเป็นการแต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะบางทีสมมุติเรามีเจ้านายคนหนึ่งเราไม่เคยเห็นภรรยาเขาเลยแล้วเราก็คิดว่าเจ้านายคนนี้จะโสดแต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะคนนี้มีทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ ราศีกรกฎราศีตุลแล้วก็ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานคนของคุณอยู่ตอนนี้หมอเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคนร่วมงานแล้วก็คุณอาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคนคนนี้นะคะแล้วก็ความรู้สึกเรารอคอยไม่แน่ใจว่าคนนี้ชอบเราหรือเปล่านะคะความสัมพันธ์เนี้ยในความรู้สึกเนี้ยนะคะคนคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังหลงไหลหรือคาดหวังเนี่ยคนคนนี้ทำให้คุณเสียใจนะคะหมอบอกเลยในความเป็นจริงคนคนนี้ไม่ได้อยากทำอะไรที่ไม่ถูกนะคะบางทีมันอาจจะหมายถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่สนใจเจ้านายแต่เจ้านายก็รู้แหละว่าคุณชอบสนใจเขาก็รู้สึกดีที่คุณไปสนใจเขาไปภาคภูมิใจหรือชอบเขาหรือทำงานให้เขาแต่เขาไม่สามารถมาทำอะไรที่คุณต้องการหรือคุณอยากได้ได้หรอกเขาไม่ทำแน่นอนนะคะเขาก็คิดว่าถ้าคุณจะเสียใจคุณก็ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกความคาดหวังของคุณเองคุณต้องรับผิดชอบอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองในพลังงานนี้หมอได้รับเซนส์หรือสายสัญญาณจากตรงนี้ คุณต้องไปดูนะคะว่าหมอพูดเนี่ยเกี่ยวกับคุณไหมนะคะบางคนอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งนี้แต่วันนี้ไพ่มันเจาะจงคือเราไปสนใจใครบางคนที่มีเจ้าของแล้วจริงๆนะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมราศีมิถุนลัคนามิถุนส่วนใครที่รู้สึกว่าพลังงานนี้มันตรงแต่อย่าลืมนะว่าพลังงานนี้มันเป็นการดูภาพรวมนะหมอไม่สามารถ confirm ได้ว่า100%คุณจะไปตกอยู่ในตำแหน่งเมียน้อยหรือผัวน้อยมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณก็ได้มันอาจจะเจาะจงสำหรับใครบางคนที่ฟังคลิปนี้แล้วมันตรง 100% ทีนี้ในอนาคตข้างหน้าหรือว่าคุณอยากจะทราบว่า มันเป็นสิ่งเนี้ยแต่เรายังไม่รู้ชัดว่าเขามีคนของเขาจริงหรือเปล่าอันนั้นคือเราต้องเสียเงินค่าครูแบบดูดวงส่วนตัวนะคะโอนยอด990 บาทกดลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งสลิปเข้ามาอันนี้เราจะดูแบบส่วนตัวเจาะลึกเลยว่าใช่แน่นอนหรือไม่ใช่นะคะ เอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ